สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซนไตแอนทอทุกท่านนะครับ กับผมนายคุโรโอบิคาราเต้นะครับผม มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ ที่จะนำเสนอ ที่แปลงร่างขบวนการใหม่ล่าสุด ขบวนการที่ 38 นะฮะ นั่นก็คือขบวนการเลชะเซนไตทกคิวเจอร์ และนี่ก็คืออุปกรณ์แปลงร่างของทกคิวเจอร์ทั้ง 5 คนทกคิวเชนเจอร์นั่นเองนะครับผม ซึ่ง มาพร้อมกับเลชะ นั่นก็คือขบวนหัวรถไฟนั่นเองนะฮะ ซึ่งในกล่องแยกนี้นะครับผม จะมีเลชะแถมมาให้ 1 คันนะครับผม ส่วนอีก 4 สีที่เหลือนี่กับผมได้เอามาจาก DX Tokyo นะครับผม ฮะ ทีนี้เราก็จะมารีวิวกันในแบบ วิดีโอภาพเคลื่อนไหวกันให้ดูเลยดีกว่า เนื่องจากผมได้ถ่ายรูป รีวิวทั้งกล่องทั้งอะไรให้ดูเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละครับ เราจะมา รีวิวกัน สำหรับ ทกคิวเจอร์ นะฮะจะต้องมีอุปกรณ์แปลงร่างตัวนี้ ทกคิวเชนเจอร์ ซึ่งลักษณะหน้าตามันจะคล้ายๆกับ จะเรียกว่ายังไงชานชาลาเลยฮะ เหมือนตามที่หัวลำโพงฮะจะมีที่จอดรถไฟ นะครับผม อันนี้แกนคันโยก นะฮะแกนคันโยก เราจะมาอธิบายกันก่อนนะครับผมซึ่งจะมี3ปุ่มนี้นะฮะ3ปุ่ม ปุ่มแรกก็คือ ปุ่มที่ใช้แปลงร่างนะครับ ปุ่มที่2จะเรียกว่าเป็นปุ่ม โนริคาเอ็นโหมด หรือว่า เคลื่อนเปลี่ยนสับเปลี่ยนโอนถ่ายขบวนนะครับผม ส่วนปุ่มที่3นี่จะเป็นปุ่มเรียก รถไฟนะฮะปุ่มเรียก ยานพาหนะของแต่ละคนนะครับผม ซึ่ง ด้านนี้นะครับ สองอันนี้จะเป็นมีไฟนะครับผมมีไฟกระพริบ เป็น LED นะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับผมอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นพลาสติกธรรมดานะฮะจะไม่มีไฟ แต่จะเป็นมีน็อตไว้สำหรับขันออกมาเพื่อใส่ถ่าน ซึ่งผมก็ใส่ถ่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำโพง นี่แหละครับลำโพง นะฮะ จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดทางด้านนี้นะฮะนี่ตรงนิ้วโป้งผม แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดสังเกต ตรงนี้นะฮะ จะมีปุ่ม3ปุ่ม ซึ่งไว้คอยดันเพื่อให้เกิดเสียงต่างๆนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีโกงมันซึ่งผมเคยเห็นคลิปที่เขาโกงเสียงเดนจิแมนและชาออกมาด้วย โดยใช้ บูและชา ในการโกงเสียงเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดูนะฮะ อันนี้จะเป็นปุ่มคล้ายๆปุ่มที่แบบเราสับคันโยกลงมาแล้วมันก็จะคอยดันเหมือนปุ่มกด enter ครับผม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ดันรถไฟออกมาครับดันหัวขบวนให้ถอยหลังออกมานะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าลูกเล่นของมันจะทำอะไรยังไงบ้างนะฮะ เรามาเปิดสวิตช์กันก่อนเลยครับผม นี่นะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับไฟจะออกทางด้านนี้ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งจะไม่มีออกผมจะลองปิดเปิดมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ดังที่ผมบอกครับด้านนี้จะเป็นเหมือนฝาใส่ถ่านจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับผม อย่างเราดึงคันโยก ก็จะมีเสียง สับคันโยกลงมา ก็จะมีเสียงเหมือนกัน นะครับซึ่งการถ่ายทำของผมนี่จะลำบากนิดนึงเพราะผมใช้ iPhone ในการถ่ายทำถือมือเดียวด้วยนะฮะอาจจะลำบาก เอาละครับผมเราก็จะมาเริ่มทำการ แปลงร่าง โดยปุ่มแรกนะครับปุ่มสีทอง นี่ปุ่มนี้เลยนะฮะ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลองใส่ เลชชาดูเพื่อทำการเรียกเสียง ของรถไฟขบวนนั้นๆนะครับผม หลังจากที่เรายังไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะครับผมเราจะใส่ขบวนรถไฟเข้าไปก่อน จะมีเสียงนี่นะฮะ หลังจากนั้นพอเราสับคันโยกลงไปปุ๊บ ก็จะเป็นเสียงเลคเชอร์นะครับ นี่นะครับปุ่มนี้ที่ผมบอกจะเป็นปุ่มดันขบวนรถไฟออกมา มีเสียงรถไฟถอยออกมาด้วยนะฮะ ซึ่ง ใต้รถไฟเลชะเนี่ยครับก็จะมีคีย์ นี่นะครับจะมี ปุ่มที่คอยแบบไว้กด นะฮะไว้ให้มันแบบ ทำเสียงต่างๆนะครับผม ผมอาจจะอธิบายได้งงๆหน่อยนะฮะเอาละครับเราจะมาเริ่มแปลงร่างกันแบบในหนังกันนะฮะ เราก็จะ เริ่มต้นดึงคันโยกขึ้นมาปุ๊บ กดปุ่มแปลงร่าง จะแปลงร่างแล้วนะครับกรุณายืนหลังเส้นขาวด้วย นะฮะไม่รู้ผมเคยดูซับไทยอยู่ผมก็มั่วๆพูดไป หลังจากนั้นเราก็เอาเลชะใส่เข้าไปนะครับผม เลเชอร์ ทกคิวเชนจ นี่แหละครับก็จะเป็นการแปลงร่างของ ทกคิวอิชิโกนะฮะหรือทกคิวเบอร์1นะฮะ ทีนี้มาเราจะมาดูการเรียก รถไฟของแต่ละคนนะครับโดยปุ่มที่3แล้วครับผมนั่นคือปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มที่3อันดับแรกเราต้อง สับกัน เราก็ต้องกดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ดึงคันโยกขึ้นมานะครับ แล้วก็สับลงไปใหม่ นี่นะครับ ก็จะเป็นการเรียกเลเชอร์มานะครับ ส่วน ปุ่มกลางครับปุ่มที่2ที่ผมเคยพูดไปว่าจะเป็นโหมดสับเปลี่ยนถ่ายโอนขบวนนะฮะหรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโนริคาเอ็นโมนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการใช้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราต้องกดก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับดึงคันโยกขึ้นนะครับ กดปุ่มเลชะออก ต่อไปจะเป็น Blue เลชะนะครับผม เท่าที่ผมฟังดูนะครับ มันจะบอกว่า Tokyu Ichigo Red Norikaen Blue ซึ่งก็คือ Tokyu Ichigo สีแดงเนี่ยครับ เปลี่ยนถ่ายสับโอน เป็นสีน้ำเงินนะครับผม หลังจากนั้นเราจะลองกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สับเปลี่ยนถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ สีน้ำเงินไปแล้ว นี้เรามาลองสีเขียวดูบ้างนะครับ หลังจากที่เราเป็นเมื่อกี้นะครับ เป็น Tokyu Ichigo Blue Norikaen Green นะฮะ ซึ่งก็คือตอนแรกจะเป็น เบอร์1สีน้ำเงิน สับเปลี่ยนขบวนไปเป็นเบอร์1สีเขียว นะครับผม เนี่ยครับลูกเล่นของมันคือจะสับขบวนเอาขบวนนั้นมาใส่กับเปลี่ยน แต่นี่คือร่างหลัก แต่ตอนแรกที่เราแปลงร่างก็ยังจะเป็นสีแดงอยู่คือเบอร์1เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้เราลองมา เปลี่ยนตัวหลักนะครับ ผมจะเอาตัวหลักเป็นสีน้ำเงินบ้างนะครับผม โทคิวเชนจ์ โทคิวนิโกนะครับ ก็คือ ไม่ใช่นิโกตัวดำนะฮะ ก็คือโทคิวเบอร์2นะครับผม ซึ่งถ้าผมจะสับเปลี่ยนขบวน ลองดูนะครับ เอาสีเหลืองมาใส่บ้างนะครับ ทกคิวเบอร์2 blue นะฮะ โนริคาเอ็นคือสับเปลี่ยนขบวนกลับมาเป็นสีเหลืองนะครับผม ทีนี้เรามาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะกลับมาเป็นสีชมพูนะครับ ก็คือ ทกคิว นิโก Yellow โนริคาเอ็น pink ก็คือยังก็เป็นเบอร์2อยู่จากสีเหลืองก็จะมากลายเป็นสีชมพู นะฮะ ซึ่ง ก็สำหรับ ผมถือว่ามันก็เป็นลูกเล่นที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับการลูกเล่นเปลี่ยนสีนะฮะ ทีนี้เราจะมาฟังเสียงแปลงร่างของแต่ละคนกันดูดีกว่านะครับผม เราเคยฟังสีแดงไปแล้ว ทีนี้เราจะลองฟังสีน้ำเงินอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทกคิวเชนจ์ อันนี้ก็เป็นทก คิวนิโกนะครับผม ทีนี้เราจะเปลี่ยนบ้าง เบอร์3นะครับผม สีเขียว อันนี้เป็นท็อปคิวเบอร์4ซึ่งผมข้ามสีเหลืองไปนะครับผม ไม่เป็นไรนะฮะ ท็อปคิวยงโกสีเขียว ต่อไป จะเป็นเบอร์3นะฮะ ทกคิวซันโกนะครับผมเบอร์3ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สุดท้ายนะครับเบอร์5
白線の内側に下がってお待ちください。特急5号、特急5号。
โทคิวโกโก้โทคิวโกโก้ เบอร์5นั่นเองครับ ครับผมก็ ผมยังไม่ได้ให้ดูอีกเสียงหนึ่งใช่ไหมฮะ คือเสียงเรียกแต่ละขบวนนะครับผม เราจะมาลองเรียกเลขฉากของแต่ละขบวนการกันนะครับ ปุ่มที่3นะฮะ
列車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。
เดินกลับลึก
列車、列車。
ก็จะเป็นเสียง หัวรถจักร นะครับผม ต่อไปจะเป็น
列車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。ブルー列車、ブルー列車。
บูเลเชอร์นะครับผมจะเหมือนกับรถไฟหัวจรวดนะฮะ ต่อไปจะเป็นของสีเขียวนะครับผม
列車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。グリーン列車、グリーン列車。
แต่ละขบวนเสียงก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ผมชอบข้ามสีเหลืองไปเฉยเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นสีเหลืองนะครับผม Yellow Racer
列車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。イエロー列車、イエロー列車。
ต่อไปจะเป็นขบวนสุดท้าย เป็นขบวนของสีชมพูนะครับผม
列車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。ピンク列車、ピンク列車。
เอาแล้วนะครับ ก็ จบทุกขบวนแล้วนะครับผม นะฮะสำหรับการรีวิว ทคคิวเชนเจอร์ นะฮะซึ่ง สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆนะครับ ผมจะรีวิวที่แปลงร่างขบวนการ ที่ผมเก็บสะสมไว้ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ซึ่ง อาจจะเป็นครั้งแรกของการรีวิวของผมนะฮะ อาจจะไม่มีอะไรเอฟเฟกต์เลิศเลออะไรมากมาย แต่ก็ รีวิวด้วยใจ แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ลองรับชมกันดูนะครับผม วิจารณ์กันได้ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ